สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดู LINE กลุ่มของเพื่อนบ้างนะคะ นี่ กดไปที่ LINE ก็จะขึ้นภาพแบบนี้เนาะ ก็เราก็จะมีกลุ่มดาบพิฆาตอสูรกับเพื่อนนะคะ เป็นสุภัสรา แต่ไม่เคยตอบอะไรมาเลย เราก็กดไปที่ของเพื่อน อันอันนี้เราแคปหน้าจอให้เพื่อนดูนะว่าเรามีช่อง YouTube แล้ว ก็มีคนคนนึงเขาเขียนว่าพิมพ์ได้ละ อะไรอะไม่เข้าใจ ให้เราส่งคลิปที่ที่เราทำไว้เนาะเนี่ยอันอันนี้คือเดี๋ยวเราจะอันนี้ครั้งแรกนะ โอ้โหยทำไมไอ้นี่เยอะกันจังอะเข้าหน่อย เข้าหน่อยนะ ชิบหาย อะไรหาย <laughs> ไม่นะ อะไรอะอะไรอะเราไม่เข้าใจ
โอเค ผมชื่อ
อะไรอะถ้าฟังไม่ทันอะไรนะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบเมื่อกี้เราฟังไม่ทัน ฟังไม่ทันอะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
โอเค ผมชื่อ
ชื่ออะไรอะ
งาคิเมะรู้ชื่อผมแล้วน่ะ ไม่คงไม่ต้องบอกหรอกว่าผมคือใคร
บอกหน่อย
ข้าคือคนที่อยู่ในห้องสอง และข้ามีชื่อว่า
วิเสียงดัง
เอโดมาวะโคนันเอ้ยยอนยอนยอน
<laughs> วิดีขำ ขำ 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 เออ ชอบ ชอบ ชอบ
ข้าคือคนที่อยู่ในห้องสอง
ยาก ยาก อะไร
เจ้าจง add LINE เข้ามาซะ
อะไรวะ แอดมา แอดอะไรอะ ไม่เข้าใจ แอดอะไร
add มาแล้วเจ้าจะได้รู้ถึงความอร่อย
<laughs> ความอะไรล่ะ
อร่อย
อร่อย อะไรวะ อะไรอร่อย
อร่อย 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 อร่อย
ก็คือว่าอัดคลิปอะเยอะมากดูดิเป็นสิบสิบอันแม่งแม่งไม่รู้อัดมาเป็นอะไร เนี่ยอัดมา LINE กลุ่มแบบว่าอัดมาเพื่อ มาดูอันนี้
อร่อย
เดี๋ยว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 ไอคำว่าอร่อยเนี่ย มันคุ้นๆนะ แต่แต่ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน
มุย
อะไรวะ
มุย
อะไรมัน อะไร
มุย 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 มุย
อะไรวะ ไม่เข้าใจ
ข้าไม่ได้ชื่อไอทิม ข้าชื่อ
ชื่ออะไร
เรนโงคุเคียวจิโร่สาวรักเพลง
เนี่ยชื่อก็เขียนเป็นภาษา ญี่ปุ่น หรือว่าจีนวะ หรือว่าอะไรวะ ไม่รู้จัก
จริงสิ่งที่ฉันชอบกินคือซุปหัวไชเท้าไงล่ะ
<laughs> ซุปหัวไชเท้า เออ โอโอเค โอเค ชอบ เออ เออ โอเค โอเค เราถูกใจ เออ หัวไชเท้า เออ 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 อะไรวะ ตัด อะไร ไม่อยาก ทำได้ไหม ทำได้ไงอ่ะ กูตัด อะไรเป็น อะไรไม่เป็นหรอก กาก <laughs> ใครพูดว่ากากวะ อยากดูอ่ะ เอ่อ โทมิโอกะกิยูก็จะส่งวิดีโอให้แต่ขี้เกียจเปิดเนาะ อ่ะ แล้วทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ มัง มังงะ ชื่อปู่เซนิสึ คูราจิมาจิโกโร่ โอ้โห ชื่อยาวชิบหาย แต่ฉลาดกว่ามึง อะไรวะ อัน อันนี้เราก็ส่งอะไรไปเรื่อยเนาะ เป็น เพิ่ง เพิ่งทำวันนี้เอง เพิ่งทำวันนี้ แล้ว แล้วมาดู LINE LINE เพื่อนคือสุภัสรา แม่งไม่มีอะไรตอบมาเลย พูดว่าเนซุโกะ เท่ากับ บ้องกัญชาเหี้ยอะไร นี่ เดี๋ยวนะ ตอน ตอนแรกเราบอกว่า จีจ้า แล้วจีจ้าบอกว่า นานี้ แล้ว แล้วเราเขียนยกเลิกไปข้อความหนึ่ง แล้วเราจะเขียน แล้วเราเขียนกับจีจ้าว่า เรากวนตีนหรือเปล่า แล้วก็ส่งรูปเนซึโกะ จีจ้าเลยบอกว่า ว้าว เซนิสึ <laughs> อะไรวะ อะไรของมันวะ <laughs> หัวเราะเลย จีจ้า ส่งรูปไปอีกภาพหนึ่ง เนซุโกะเท่ากับบ้องกัญชา จีจ้า เรามีช่อง YouTube แล้วนะ นี่ส่งรูป แล้วแม่งไม่ไม่ไม่มีอะไรตอบกลับเลย เราไม่ได้เราไม่ได้เขียนว่า อ่าน อ่านแล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรตอบมาเลยพูดว่าอะไรเออเออ จิ อยากจะด่า แต่อย่าด่าไม่ได้นะ ก็ สำหรับวันนี้เราดูละ LINE LINE เพื่อนหรือ LINE กลุ่มของเพื่อนนั่นเองเนาะ จะเป็นดาบพิฆาตอสูรเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนกลุ่มแล้วก็เพื่อนนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ